อ้าวเฮ้ยทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ่าก่อนหน้านี้มึงมีสองกล้ามนะทำไมมึงมีกล้ามเดียวฮะลูกพ่อ เจ้าปูเลน้อยของผมก็สละกล้ามไปหนึ่งกล้ามนะผมคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งลอกคราบไปในช่วงนั้นแล้วผมออกไปตกปลาไปต่างจังหวัดไงไปนอกพื้นที่ประมาณหลายวันอยู่ประมาณ สองสาม วันได้อะแล้วผมให้เขากินน้อยไปหน่อยไงสารอาหารจะเลยอาจจะไม่ถึงนะพวกนี้พวกปูทะเลเนี่ยเขาก็จะสลัดกล้ามออกมานะแล้วก็กินกล้ามตัวเองนะเป็นสารอาหารเสริมเข้าไปนะเพราะเขาอาจจะยังแบบต้องใช้พลังงานและแคลเซียมต่างๆเพราะว่าเขาเพิ่งจะลอกคราบอะ โอ้โหมาก็เลยเหลือกล้ามเดียวเลยลูกพ่อแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้พ่อกลับมาแล้วพ่อจะให้อาหารเองหนักๆเลยนะบอกเลยกินจุกๆอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ตั้งชื่อเขาแบบเป็นทางการเลยนะผมก็ตอนที่ได้มาแรกๆอ่ะเขาไม่มีกล้ามเลยเหมือนกันนะแล้วตอนนี้เขาเหลือกล้ามเดียวผมก็จะตั้งชื่อว่าน้องก้ามปิวแล้วกันเรียกว่าไอ้ก้ามปิวเออชื่อโคตรคลาสสิกนะลูกพ่อเป็นไงบ่งบอกถึงตัวตนนะกล้ามหายอีกแล้วเนี่ยแต่พ่อจะให้เองกินแบบเต็มที่นะรับรองว่าเองจะไม่เสียกล้ามอีกข้างไปแน่นอนเลยนะก้ามปิวลูกพ่อเออกินเข้าไปนะพ่อมีปลาให้เองอีกแบบมหาศาลอ่ะเดี๋ยวพ่อจะให้เองกินเยอะๆนะเผื่อดีไม่ดีงอกขึ้นมาอีก สามสี่ กล้ามเลยเป็นไงโหบำรุงดีจัดเป็นไงเห็นมีหอยอยู่ตัวนึงเนี่ยหอยนั่นเพื่อนกันนะน่ะไม่กินนะเป็นเพื่อนกัน